รหัส เค อาร์ ค่ะคุณพี่ เค อาร์ ตัวนี้เป็นงานหนังวัวแท้ไม่ปั๊มแบรนด์ เป็นงานหนังนิ่มนะคะ หนังนิ่ม สำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เต็ม เจ็ดจุดสอง นิ้ว ขออภัย อ่ะ ความกว้างฐานนะคะ ฐานอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ความสูงค่ะ ห้าจุดห้า ความหนาค่ะ สามจุดห้า นิ้วนะคะ สำหรับตัวนี้หูหิ้วในตัวค่ะ ลักษณะงานหูหิ้วจะเป็นงานหูแบนนะคะ เป็นงานหูแบนแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นงานเย็บนะคะ ด้วยด้ายเส้นใหญ่ เป็นงานเย็บเดินด้ายแฟชั่น ขอบกระเป๋าเนี่ยขอบกุ้นรอบกระเป๋าให้เรียบร้อยมิดชิด ฐานกระเป๋านะคะ จะเป็นงานฐานโครงนิ่มเด้งนะคะ เป็นฐานโครงไม่ใช่นิ่มเด้ง เป็นโครงแบบยืดหยุ่น คือมีเสริมโครงให้นะคะ แต่เป็นโครงที่แบบยืดหยุ่น ซิปและอะไหล่เป็นสีเงินรมดำนะคะ ซิปและอะไหล่เป็นสีเงินรมดำ มีซิปล้วงด้านหลังด้วยอีกหนึ่งเส้น ซิปล้วงตัวนี้ค่ะ ความลึก คุณพี่เหมาะกับพวกบัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้ายาดมยาอมยาหม่องค่ะ คุณพี่เป็นของใช้ชิ้นเล็กๆนะคะ จุ่มเอ่อกระจุกกระจิก <laughs> กระจุกกระจิกนะคะอ่ะตามด้วยซิปปากบนเนาะ ผ้าซับใน เป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีมนะคะ ตามด้วยหนึ่ง pocket ค่ะ ซิปผนังกั้นตรงกลาง แล้วก็มีซิปล้วงหลังด้วย สำหรับใบนี้ค่ะ คุณพี่ใส่ได้จนถึงกระเป๋าสตางค์ไซส์กลางนะคะ สายสะพายยาว cross body ค่ะ สำหรับตัวนี้ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะ รหัส เค อาร์ ค่ะ คุณพี่ สีที่กัญญา present อยู่คือ เค อาร์ ตาลนะคะ สีที่สองค่ะ คุณพี่ตัวนี้คือ เค อาร์ แทน แทนจะออกสีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้จะออกสีน้ำตาลออกแบบครีมครีมออกสีกากีนะคะ สีถัดไปค่ะคือ เค อาร์ ขาวค่ะ ขาวตัวนี้จะเป็นขาวหมอกนะคะ เป็นงานขาวหมอก และสีสุดท้ายคุมโทนค่ะ สีดำค่ะคุณพี่